สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มาทำความรู้จักกับพลอากาศเอกฟูฟูนะคะ สุนัขทรงเลี้ยงตัวโปรดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
หมาน้อยตัวเล็กของฉัน
10 ค่ะ เป็นสุนัขสายพันธุ์พุดเดิ้ลเพศผู้
มันขยันเฝ้าบ้าน
เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2540 มีขนาดเล็กมีขนสีขาวแน่นฟูสวยงาม
เห่าห้องห้องทั้งวัน บางวันก็เห่า
ฟูฟูได้รับการฝึกสอนต่างๆมีความฉลาดแสนรู้
บอกบอก หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น
และเรียนรู้ได้เร็วนะคะได้รับการแต่งตั้งให้มียศเป็นพลอากาศเอกประจำกองทัพไทย
แลบลิ้นและ กระดิกหาง ใส่ปลอกคอนำทางจูงมาน้อยเดินเล่น
เมื่อปี 2549 ค่ะ มีลูกกับแนปปี้หรือแนตตี้สุนัขพุดเดิ้ลเพศเมีย
ด้วยกัน
ชื่อฟุ้งฟุ้ง เฟื่องและฟ้าค่ะ ตายเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2558 นะคะ
หมาน้อยชอบแทะกระดูก มีความสุขเพลิดเพลิน บอกบอกเมื่อเห็นคนเดิน ห้องห้องเมื่อใครผ่านมา หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น แลบลิ้นและกระดิกหาง ใส่ปลอกคอนำทาง จูงมาน้อยเดินเล่นด้วยกัน หมาน้อยตัวเล็กของฉัน มันขยันเฝ้าบ้าน เห่าห้องห้องทั้งวัน บางวันก็เห่าบอกบอก หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น แลบลิ้นและกระดิกหาง ใส่